ในการสร้างชีวิต แต่ว่าคุณภาพชีวิตขึ้นอยู่กับอะไรครับ งานที่เราทำแล้ววันนี้งานที่เราทำอยู่เรากล่าวว่าจะมีรายได้เดือนเท่าไหร่ครับ แซฟแปดแปดแปดใครเกินห้าเดือนแล้วบ้าง บางคนบอกกูไม่กล้ายก กูปีหนึ่งแล้วมึงจะถามทำไมห้าเดือนใช่ไหมนะครับใครเกินหกเดือนแล้วบ้าง เอายกครับยกไอ้ที่ไม่ยกคืออะไรครับ
ยังไม่ถึงสามเดือน
อย่ามายุ่งกับกูใช่ไหมเอาผมถามใหม่ครับ ใครที่ทำเกินหกเดือนแล้วขอมือหน่อย ขอมือหน่อยเกินแล้วใช่ไหมโอเคเอามือลงใครที่ยังไม่เกินขอมือหน่อย ก็ยังมีคนมายกเหมือนเดิมก็คืออย่ามายุ่งกับกูมึงจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับนะมนัสรัตนพลนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่โอกาสรู้จักแซฟเข้าเดือนที่เจ็ดนะครับเดือนนี้คือเดือนที่เจ็ดของการทำแซฟแปดแปดแปดเมื่อกี้คนที่เกินหกเดือนรายได้เกินล้านหรือยังครับ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ขอมือคนที่เกินหกเดือนเมื่อกี้หน่อย กูไม่ยกแล้ว
ไม่ยกแล้ว
เกินไปแล้ว
เกิน
อ่ะคนที่เกินหกเดือนรายได้เกินล้านหรือยังครับ ยังใครเกินแล้วเมื่อกี้ได้ยิน จริงเหรอโอ้โหยืนหน่อยยืนหน่อยนี่น้องน้องน่ารักมากคนนี้ยืนหน่อยยืนหน่อยอ่าตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยอ่า เกินล้านแล้วดูเขาแปลกจากเราไหม แปลกไหม เคยไปถามเขาไหมว่าทำยังไงได้ล้าน เคยไหม ไม่ถามกูทำตามกู เป็นไงคนส่วนมากจะคิดตามตัวเองใช่ไม่ใช่ เราคิดว่าเราคิดถูกใช่ไม่ใช่ แล้วผลลัพธ์มันใช่หรือเปล่า แล้วทำไมเราไม่ลองเชื่อคนที่ผลลัพธ์ที่เขาใช่ล่ะ ถูกไหมครับ หกเดือนที่ผ่านมาผมทำธุรกิจแซฟเริ่มต้นสกอร์ศูนย์ศูนย์นะ คำว่าสกอร์ศูนย์ศูนย์คือ พี วี ฝั่งซ้ายศูนย์ พี วี ฝั่งขวาศูนย์ มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ
เป็น
แต่ถ้าเชื่อผมไหมครับถ้ามีคะแนนเยอะก็จริงแต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะ จากแสนมันจะกลายเป็นศูนย์เชื่อไม่เชื่อ แต่ถ้ามีวิธีคิดจากคะแนนศูนย์มันจะกลายเป็นล้านเชื่อไม่เชื่อ
เชื่อ
ชัดเจนไหมครับผมมียอดขายนะครับทั้งหมดในหกเดือนนี้นะครับร่วมๆยี่สิบล้านบาทครับ
ชัดเจน
โอเคไหมครับ ในขณะที่ธุรกิจที่บ้านเราหลายท่านยังไม่ถึงใช่ไม่ใช่ ในสภาวะโควิดวันนี้ผมมียอดขายยี่สิบกว่าล้าน ดีไหมครับอย่างนี้
ดี
ทุกท่านรู้ไหมครับว่าทำไมถึงได้ ทำไมถึงได้มันมีเงินเหรอไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่
ความคิด
วิธีคิดครับ แล้วเราคิดเองได้ไหมที่ผ่านมา ได้เหรอ อ๋อไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เราต้องทำไงเจ้
ตามผู้นำได้
ก๊อปปี้เบอร์หนึ่งได้ไหม ตบมือหน่อยสิครับอ่า ก๊อปปี้ครับการที่เราจะทำธุรกิจนะครับให้ชาญฉลาดที่สุดอย่าคิดเอง ก๊อปปี้คนสำเร็จครับ ก๊อปปี้ก็ต้องเลือกก๊อปปี้เลยนะ คนสำเร็จนะแต่ส่วนมากระหว่างคนสำเร็จกับไม่สำเร็จชอบก๊อปปี้ใคร
สำเร็จ
ก็ชอบไปพูดในคนที่มันออกไปนู่นไง เมื่อวานผมได้รับสายโทรศัพท์ขับรถมามาอยู่สี่คนหกคนทั้งผมห้าคนเนาะหกคนทั้งผม downline เขาบอกว่าแซฟแปดแปดแปดแล้วโอ้โห มันกำลังจะปิดตัวลง พูดได้เนาะ เขาอยู่ที่โน่นหรืออยู่ที่นี่ แล้วถ้าเราฟังคำนี้เราจะเชื่อใครส่วนมากส่วนมากเราเชื่อไอ้โน่นบลูไดมอนด์ลาออกไปห้าสิบคน เท่าที่ผมดูมันยังไม่ถึงยี่สิบนะบลูมันจะลาออกทำไมห้าสิบถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่วิธีคิดใช่ไม่ใช่ก๊อปปี้คนสำเร็จดีกว่าไหมครับ วันนี้อัตราเร็วของความสำเร็จก็คืออัตราเร่งของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เชื่อผมนะถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วที่สุดเราจะสำเร็จเร็วที่สุด สิ่งที่คู่ควรจะมาหาเราเสมอเสมอ รู้ไหมครับคืออะไรสิ่งที่คู่ควร เราไปสมัครงานตอนจบมาเรามีเงินเดือนเท่าไหร่ครับ ตอนที่เขารับสมัครเราเขาอาจจะบอกว่าหมื่นห้าแต่ในช่วงทดลองงานแปดพัน ถูกไหมผ่านโปรสามเดือนถึงจะได้หมื่นห้า แล้วเราต้องทำความสามารถเต็มที่ไหม action เต็มที่เลยครับให้ลูกพี่เห็น แต่ถ้าวันนี้ความสามารถคุณได้คุณถูกขึ้นเงินเดือนไหม ถูกขึ้นเงินเดือนสิครับเจ้ ความสามารถได้แล้วก็ถูกขึ้นเงินเดือนให้หมื่นห้าถูกไหมครับ เงินเดือนหมื่นห้านั่นคือสิ่งที่คู่ควรกับความสามารถ เราอยากมีรายได้สามหมื่นเราต้องขึ้นเป็นระดับผู้จัดการใช่ไม่ใช่
ใช่
แสดงว่าเราต้องมีความสามารถเพิ่มขึ้นไหมครับ
มีความสามารถ
ต้องเพิ่มขึ้นถ้าไม่เพิ่มขึ้นคุณก็กินหมื่นห้าไป โอเคไหมครับถ้าเราอยากมีรายได้ห้าหมื่นหกหมื่นระดับผู้บริหารเราต้องเป็นผู้จัดการภาคใช่ไม่ใช่
ใช่
ถูกไหมครับ
ถูก
แล้ววันนี้สิ่งที่คู่ควรก็จะมาหาเราสิ่งที่คู่ควรก็คือรายได้ที่จะเกิดขึ้น วันนี้เราทำแซฟแปดแปดแปดใช่ไหมครับ
ใช่
เราอยากมีรายได้เหมือนพี่เล็กและพี่พัฒน์ไหม
อยากมี
อยากมีรายได้เหมือนโค้ชชายไหม อยากมีรายได้เหมือนโค้ชยุทธไหม แล้วความสามารถเท่าเขาหรือยัง
ยังไม่เท่า
ก็แสดงว่าสิ่งที่คู่ควรก็ยังไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ
เรียนรู้
รีบพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วที่สุดดีไม่ดีนะครับในระหว่างการเดินทาง คุณจะไม่มีวันถึงเป้าหมายเลยคุณเชื่อผมไหม อ้าวเจ๊ก็ผมยังไม่พูดอะไรเลยกลายเป็นเอาถั่วแระมาเล่นกับผมเลย คุณจะไม่มีโอกาสถึงเส้นชัยเลยถ้าในระหว่างทาง คุณต้องเอาก้อนหินไปปาหมาที่มันเห่าหอนคุณ ใช่ไม่ใช่อ่าคุณจะไม่มีวันเดินถึงเลยถ้าคุณจะเอาก้อนหินไปปาหมาที่มันคอยหอนคุณทุกตัวทุกตัวถูกไหมครับ แต่วันนี้นะครับถ้าคุณตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จนะครับเปลี่ยนวิธีคิดด่วนปรับตัวเองด่วนให้มันคู่ควรกับรายได้เดือนละแสน ให้มันคู่ควรกับรายได้เดือนละล้านเช็คยังไงรู้ไหมครับ เช็คสถานะตัวเองด่วน เช็คด่วนนะเช็คสถานะตัวเองทำ checklist ขึ้นมาแล้วติ๊กทีละข้อวันนี้เราเป็นผู้นำระดับไหนครับ กินสินค้าแล้วห่อได้หรือยัง เอาเรื่องจริงนะ ถ้าคุณเป็นผู้นำระดับกินสินค้าแล้วสามารถเล่าแซฟให้แซฟคุณจะเป็นผู้นำระดับที่ใช้สินค้าแล้ว แล้วคุณเป็นผู้นำระดับที่ชวนคนมาเข้าประชุมได้หรือยัง ได้แล้วคุณเป็นผู้นำที่สามารถจัด house meeting ได้ตัวเองได้หรือยัง แล้วคุณเป็นผู้นำที่สามารถจัดรอบประชุมแบบนี้ได้หรือเปล่า แล้วคุณสามารถออกแบบธุรกิจทั้งภูมิภาคได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ติดตั้งแต่ข้อไหนเริ่มตั้งแต่ข้อนั้นครับ โอเคไหมดีไหมครับ แล้วขณะวันนี้เรายังบอกตัวเองไม่ถูกเลยแล้วเราจะไปบอกทีมงานอย่างไรครับ ใช่ไม่ใช่ วันนี้แซฟดีไหมครับ แผนดีไหมครับสินค้าดีไหมครับ ดีสุดยอดเลยเหมือนที่แอปสยามบอกและที่มันไม่ดีคืออะไร เอารู้ด้วยนะ ไม่มีใครบอกนะไอ้ที่ไม่ดีไม่ใช่เราไม่ดีแต่ผมว่าเราเปลี่ยนตัวเองเร็วไปช้าไปไหม ถูกไหมครับทุกท่านจะน้ำตาไหลตอนปีหน้าหกสิบเจ็ดรู้ไหม ทำไมรู้ไหมครับ บริษัทประกาศธงกี่หมื่นล้านครับ หนึ่งหมื่นล้าน แสดงว่าเราอยู่หรือไม่อยู่บริษัทหมื่นล้านไหม หมื่นล้านหมื่นล้านผมลองดีดตัวเลข all sales เล่นๆประมาณสองร้อยล้านครับ ผมดีดเรียบร้อยเลยนะ all sales ประมาณสองร้อยล้านจ่ายให้ใครครับ ใช่เหรอเราเป็นบอลก็จะจ่ายยังไงอ่ะ ถูกไหมเขาจ่ายให้ตำแหน่งอะไรครับ Blue Diamond Black Diamond Crown Diamond รู้ไหมครับตั้งใจทำงานสักหนึ่งปีอันนี้คือเดือนอะไร มกราคมแสดงว่าถ้าเราสตาร์ทวันนี้พร้อมกันจากจุดสตาร์ทเรามีเวลาเท่ากันไหม มาวัดฝีมือกัน หกเดือนให้อยู่ใน Blue Diamond หรือ Black Diamond Crown Diamond ทำให้จบหกเดือน แล้วคุณไปนอนดีดขิม รอเลย แสดงว่าเมษาบริษัทเขียนแผนไว้จ่าย all sales ไม่จ่ายหรือไม่จ่าย ถ้าเราเข้า สองเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท เอาไม่เอา ถ้าคุณเข้า สี่เปอร์เซ็นต์ Black Diamond คุณจะได้ประมาณ ห้าถึงแปด ล้านบาท ถ้าคุณเข้า Crown Diamond สิบถึงสิบห้า ล้านบาทเอาไม่เอา ถ้าอย่างนี้สำรวจตัวเองด่วนนะครับว่าเราอยู่ในผู้นำภาวะไหน เราอยู่ในผู้นำระดับไหนไม่ต้องไปโทษใครครับ ดูที่ตัวเราจากตัวเราเวลาคำนวณแผนการตลาดเขาคำนวณ upline ไหม ไม่มีนะคำนวณจากตัวเราลงไป แล้วคิดให้ใหญ่ครับอย่าคิดเล็ก ถ้าเราคิดใหญ่มากๆครับสมมติคิดให้เท่าช้างไปเลย พามาเหลือครึ่งใหญ่กว่างัวไหม โอ้โหมันยังใหญ่กว่างัวนะ แต่เราเป็นไงครับพอพูดถึงโอ้โห ไม่หรอกไม่รู้จะชวนใครตัดสินใจแทนคนอื่นทั้งประเทศท่านรู้ไหมครับผมคิดอะไร บริษัทตั้งเป้าหมื่นล้านผมคิดเสียงดังด้วยผมบอกผมจะต้องเอาพันล้าน บอกตัวเองแล้วนะแล้วประกาศเรียบร้อยแล้วว่าพันล้านได้หรือยังพันล้าน แต่ความคิดเสร็จแล้วยัง กระบวนการจัดการความคิดเสร็จเรียบร้อยพอผมประกาศพันล้านประกาศให้โลกรู้ถ้าทำไม่ได้บัตรสีไหมภาษาใต้ มันต้องบัตรสีบัตรถลึงไม่ใช่บัตรสีอายอายทีนี้ผมทำอะไรรู้ไหมครับเพื่อจัดแจงตัวเองให้ไปอยู่เป้าหมายของผมผมประกาศจัดงาน สามพัน คนที่สุราษฎร์ธานี ยี่สิบหก มีนาออกบัตรเรียบร้อยแล้ว ชัดเจนไหมครับเพราะอะไรเพราะผมต้องเอาเคลื่อนระบบคนเข้ามาเครือข่ายจำผมไว้นะครับไม่ใช่งานขายยาสีฟัน ชัดเจนไหมพี่น้อง ฮัลโหล รับทราบไหมครับ มันไม่ใช่ธุรกิจขายยาสีฟัน ถ้าท่านขายยาสีฟันขายกี่รถสิบล้อครับ ถูกไหมแต่วันนี้มันคือการจัดแจงผู้คนเข้ามาอยู่ในระบบเครือข่ายต่างหาก แล้วอยู่ในระบบครับไม่ว่าจะระบบเดอะพิงค์ไม่ระบบแพ็คทีมอะไรก็แล้วแต่แต่มันคือครอบครัวเดียวกันมันคือระบบเดียวกันใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้บริษัทประกาศงานหมื่นคน เราคิดว่าตื่นเต้นโอ้โหแจกรถวีออสสิบคันนะอันนี้ไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่าพี่ อ๋อเขาพูดไปหมดแล้วใช่ไหมแจกวีออสสิบคัน เราตื่นเต้นอะไรรู้ไหมครับ ตื่นเต้นว่า อยากได้เราคิดตัวเองแต่ถ้าผมคิดว่าหมื่นคนในนั้นน่ะจะทำยังไงว่าจะทำไงว่าให้คนของผมห้าพันคนในนั้นน่ะ ชัดเจนไหมครับ ทำไมผมถึงเห็นแบบนี้รู้ไหมผมเห็นเส้นทางของรุ่นพี่คุณเล็กระพีพัฒน์โค้ชชายณัฐกิจคุณยศพงษ์ชัยใจแก้วอัพสยามเจ้าพ่อแมทชิ่งผมคิดอะไรรู้ไหม เขาใช้เวลาแค่สองปี เขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ มีหกเจ็ดสิบล้านไปในสองปีไม่รู้ละครับผมมองว่าพี่เล็กก็อาจจะเก่งก็อาจจะมีความสามารถแต่ถ้าเกิดเราต่อสู้แบบลุยสุดๆเหมือนพี่เล็ก ถ้าเราไม่ได้เจ็ดสิบล้านได้สักเจ็ดล้านเอาไม่เอา เอานี่มันเศษเงินนะ เศษเงินนะเจ็ดล้านแต่ผมว่าถ้าเราทำเต็มที่ครับแน่นอนที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเครื่องมือเดียวกันนะครับขอบคุณท่านประธานหญิงท่านประธานชายนะครับที่มือเครื่องมือดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราอยู่ที่เราว่าจะเอาไม่เอา เอาไม่เอา ถ้าเอานะครับพบกันที่คราวไดมอนด์สวัสดีครับ